สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องเอ๋เรือนทอนะคะ วันนี้มีงานเลี่ยมนะคะ งานเลี่ยมมาโชว์อีกแล้วนะคะสำหรับงานเลี่ยมของทางร้านนะคะ เป็นเลี่ยมใสเนาะ นี่นะคะเป็นงานเลี่ยมห่วง เลี่ยมใสห่วงเดียวนะคะ อันนี้เป็นงานเลี่ยมของทางร้านนะคะ ใครสนใจสามารถส่งมาเลี่ยมได้เลยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามเนี่ยใกล้จะ ไลค์แล้วนะคะ ใกล้จะไลค์ได้แล้วนะคะ จริงๆไลค์ได้นานแล้ว แต่ว่าเอ๋ขอหลวงพ่อไว้ยอดที่ผู้ติดตาม 1,000 นะคะ 1,000 ถึงจะไลค์นะคะ บอกหลวงพ่อไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอยอด 1,000 ก่อนเนาะเอ๋ถึงจะไลฟ์สดนะคะ พี่ๆคอยติดตามเนาะ ช่วงที่เอ๋ไลฟ์สดเนี่ย เอ๋ก็จะมีเกจิของหลวงพ่อต่างๆนะคะ ของเกจิหลายๆท่านเลยเข้ามานะคะ แต่ว่าตอนนี้คือคลิปจะเป็นส่วนใหญ่หลักๆเลยจะเป็นของหลวงพ่อกวยเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีของหลวงปู่สุขแจมมาบ้างนะคะ ของหลวงปู่มหาศิลานะคะ แต่ว่าถ้าไลฟ์สดเนี่ยเอ๋ก็จะเอาหลากหลายเกจิมาไลฟ์แบ่งปันเนาะ เผื่อพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยชอบ หลวงพ่อพัดหลวงปู่หมุนหลวงปู่ศิลานะคะ ก็คอยติดตามไว้เนาะก็คอยกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการ พี่ที่จะบูชาวัตถุมงคลสามารถแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0924360245 นะคะ หรือถ้าไม่มีไลน์ก็สามารถโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0924360245 เดี๋ยวเรามาเริ่มที่รายการแรกเลย เมตตาแรงเมตตาสูงเลยนะคะ นี่เลย ต้องขุนแผนของหลวงพ่อกวยนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อ เอาอีกแล้วเซียนใหญ่ส่องให้ดูอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวออกจาก อันนี้ดีกว่าเนาะจะได้ส่องกันชัดๆ นี่นะคะ ดูเนื้อหาของมวลสารนะคะ นี่ขนาดพระเพิ่งออกนะคะ นี่พระเพิ่งออก สวยมาก องค์จริงสวยมาก ยันชัดเจนมาก อันนี้แบ่งบูชาในราคา950 บาทนะคะ950 บาทเท่านั้น รายการต่อไปเป็นศิวลีนะคะศิวลีปี66อันนี้เดินทางติดต่อเจรจาค้าขายนะคะ ต้องศิวลีเลย ไม่ต้องค้นหาให้ยุ่งยากว่าออกปีไหนนะคะข้างหลังเขาทำไว้ให้ชัดเจนเลยเห็นไหมคะ ออกวัดโกสีโดยตรงแล้วก็ออกปีพ.ศ. 2566 นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าคือคราบอะไรคือเขาติดมาแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เนื้อหามวลสารชัดเจน อันนี้แบ่งบูชาในราคา400 บาทนะคะ400 บาท เป็นพระเนื้อดินพระผงสวยมาก รายการต่อไปนะคะรายการต่อไป ยังอยู่ที่พระผงอยู่เนาะอันนี้เป็นโพ8ใบนะคะโพ8ใบออกปี63รุ่นเมตตาสิทธิ์นะคะออกจากวัดโดยตรงนะคะวัดโฆสิตารามเป็นหลังรูปเหมือนของหลวงพ่อนะคะ นี่เลยหลังรูปเหมือนหลวงพ่อ ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ คมชัด องค์นี้แบ่งบูชาในราคา850 บาทนะคะ850 บาทมีมวลสารเดิมของปี39ด้วยนะคะ แล้วก็มีพุทธกวัก พระผงที่ออกปี63นะคะมีพุทธกวักอีกนะคะ พุทธกวักข้างหลังรูปเหมือนหลวงพ่อ องค์นี้ก็แบ่งบูชาในราคา850 บาทนะคะ แล้วก็ยังมี สมเด็จปกโพนะคะเป็นที่นิยมมาก พระผงหลวงพ่อกวยนะคะสมเด็จปกโพ ใครๆก็อยากที่จะมีไว้ครอบครองนะคะบารมีสูงนะคะร่มเย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขแถมข้างหลังเป็นแม่ธรณีอีกนะคะแม่ธรณีนี่ก็จะบ่งบอกถึงการ อุดมด้วยการค้านะคะนี่เลยค้าขายอุดมสมบูรณ์นะคะ แม่ธรณีสวยมาก องค์นี้แบ่งบูชาในราคา600 บาทนะคะ600 บาท องค์ใหญ่แต่ราคาเบากว่านะคะของเอได้มาเบาเอก็แบ่งให้เบานะคะ ราคาแรงก็แรงตามต้นทุนนะคะ ของเอจะไม่มีราคากลางนะคะเอตามต้นทุนบวกนิดหน่อยนะคะ ถ้าเป็น63ปกโพจะเปิดฝาข้างแบบนี้เนาะ เปิดออกข้างแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีพี่หลายท่านทักมาถามว่า เคยเจอปกโพปี63แต่ว่าฝามันเปิดออกได้เลยไม่ได้เปิดข้าง ถ้าแบบนั้นก็เอไม่รู้นะคะเอรู้แค่ว่าเอรับมาจากวัดเปิดข้างแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นปกโพปี63องค์ใหญ่นะคะจะเปิดออกข้างแบบนี้เนาะ อันนี้แบ่งบูชา600บาท600บาทเท่านั้น แล้วก็ไปที่ บารมีปี58นะคะบารมีปี58อันนี้เป็นสมเด็จนะคะสมเด็จออกวัดโคสินะคะ มีเม็ดพลอย ข้างหลังก็เป็นหลังรูปเหมือนหลวงพ่อแบบนี้นะคะเป็นยันแบบนี้ องค์นี้แบ่งบูชาในราคา600บาทนะคะ600บาท แล้วก็มีอีกหนึ่งรายการนะคะของวัดซับลำไย วัดซับลำไย เป็นแหวกม่านนะคะแหวกม่านแหวกอุปสรรคเส้นรัศมีดูที่เส้นรัศมีคมชัดนะคะ คมชัด องค์นี้มีตำหนินะคะน่าจะเป็นที่มีตำหนินะคะก็เลยยังไม่มีเจ้าของ ต่อรองราคามาได้นะคะเพราะว่าองค์นี้มีตำหนิแต่เอเปิดไว้ที่ 3,000 นะคะ 3,000 บาท พี่ๆท่านใดไหวแค่ไหนก็ทักมาสอบถามได้นะคะ คุยกันได้เนาะเพราะว่ามันมีตำหนิ รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปเป็นที่ภาพถ่ายเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะคะใกล้จะหมดแล้วอันนี้เป็นนั่งกระดานนะคะนั่งกระดานดูฟอนต์ตัวหนังสือสวยมากนะคะของปีนี้ ส่วนใหญ่ของวัดโคสิจะทำฟอนต์ตัวหนังสือสวยทุก แบบเลยนะคะ เป็นมนต์สะท้อนย้อนกลับนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในองค์ละ250บาทเท่านั้นนะคะ250บาทเท่านั้น ในอนาคตราคาน่าจะขยับแน่นอนนะคะ250ทุกแอคเลยนะคะ4แอคที่ให้ดูดีนะคะ250แล้วก็เป็นยันคู่นะคะยันคู่ ยันคู่650บาทนะคะทำไมยันคู่ราคาถึงแพงกว่าเขานะคะ เพราะว่า เอเนี่ย ได้มาราคาแพงกว่า ไปเอาที่วัดแต่ต่อแถวไม่ได้ <laughs> บูชาต่อจาก คุณป้านะคะคุณป้ายืนต่อแถวอยู่ คุณป้าได้นะคะก็เลยขอแบ่งป้ามา650บาทนะคะมี2องค์พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะได้มา2องค์ นะคะได้มา2องค์ แล้วก็รายการต่อไปปี65สีสันสวยงามมากนะคะของปี65ดูยันนะคะ มียันแล้วก็ตรงนี้ระบุปีไว้นะคะของปี65ข้างหลังเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อนะคะเป็นยันตุ๊กตา ยันแก้วสารพัดนึกองค์นี้400บาทนะคะ400บาท แล้วก็ของ65จะมี2รายการนะคะที่เอมี เป็นหลังพระพุทธ หลังพระพุทธนี่เลย หลังพระพุทธอันนี้ก็แบ่งบูชาในราคา600บาทนะคะ600บาท ราคาตามต้นทุนแล้วก็มี ราคาเบาก็มีนะคะนี่เลย200บาทวัดหนองตาแก้วนะคะวัดหนองตาแก้วมีมวลสารที่นำไปทำสมอเก้าด้วยนะคะก็คือใบสมอนี้นำไปเป็นมวลสารในการทำพระผงของสมอสมเด็จสมอเก้านะคะที่ดังๆที่ออกปี57นะคะแล้วก็ออกปี65ก็มีประสบการณ์แล้วนะคะประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับโชคลาภ สมเด็จสมอเก้านะคะที่ออกวัดหนองตะแก้ว แล้วก็รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปเป็นล็อกเก็ตนะคะล็อกเก็ตมีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะคะ ขนาดเล็กเนี่ยองค์ละ600ขนาดใหญ่800บาทนะคะ800บาท เหรียญโล่เหรียญโล่ เอมีเป็นหลังหนุมานนะคะตอนนี้กำลังหาหลังยันกันให้ควักเลยนะคะ หลังยันนะคะมีประสบการณ์อีกแล้วนะคะหลังหนุมานก็ไม่แพ้กันนะคะตอนนี้ เริ่ม speed ขึ้นมาแล้วนะคะเอยังแบ่งที่550อยู่นะคะ แล้วก็นี่เอมีหลังยันของปี65นะคะ ผิวลุ้งๆเลยนะคะผิวลุ้งๆเลย ตะแคงดูนี่สายลุ้งขึ้นเลยนะคะ อันนี้ปี65นะคะปี65 1,500 บาทนะคะ1,500นะคะ พุทธคุณแรงกว่า 1,500 <laughs> พุทธคุณไปไกลแล้วนะคะแล้วก็เอกก็มีหลังยัน ปี64นะคะ 1,600 บาทเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะเนื้ออัลปาก้า อันนี้แบ่งบูชาในราคา 1,600 บาทนะคะ ประกันแท้ให้ 1,000,000% เพราะว่าออกจากวัดนะคะ อันนี้เป็นบล็อกสายฝนนะคะ บล็อกสายฝน ดูไม่เป็นหรอกเขาสอนดูมาเขาบอกว่านี่อันนี้เขาเรียกบล็อกสายฝน ฝนยังไงเนาะ <laughs> มันเป็นยังไงอะพี่บล็อกสายฝน นี่นะคะอันนี้แบ่งบูชาในราคา 1,500 บาทอันนี้เป็น ปี64นะคะ หลังหนุมานปี64นะคะ อันปาก้ามีทั้ง หลังยันแล้วก็หลังหนุมานเนาะปี64ส่วนหนุมานปี65เนี่ยเป็นเนื้ออัลปาก้า นี่นะคะ หนุมานปี65 1,350 บาท ราคาไปไกลเนาะเก็บปี66ดีกว่า550 บาทนะคะยังมีอยู่ แล้วก็ไปที่รูปหล่อลอยองค์นะคะรูปหล่อลอยองค์ อันนี้นะคะใต้ฐานชัดเจนเลยนะคะ มี2แบบด้วยกันนะคะมี2แบบด้วยกัน อันนี้แบ่งบูชาองค์ละ550 บาทนะคะแบบนี้หมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้หมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว550 บาทเท่ากันนะคะยังมีแบ่งให้ นะคะยังมีแบ่งให้ราคาเดิม แล้วก็เป็นเหรียญพุ่มเข้าบิน เหรียญพุ่มเข้าบินนะคะอันนี้ยุคต้นๆทำแจกแม่ครัวนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา500 บาทสีสวยมากเลยเป็นสีนาคนะคะ สีนาคทองแดง สีนาค แล้วก็มีเม็ดกระดุมเม็ดกระดุมอันปาก้านะคะหมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยนะคะอันนี้แบ่งบูชาในราคา200 บาทนะคะ200 บาท มีรูปขนาดบูชานะคะขนาด 5x7 อันนี้ออกจากวัดนะคะแต่ไม่มีกรอบเอาแบบไม่มีกรอบมาให้นะคะมาแบ่งให้นะคะเพราะว่าราคาจะได้เบาๆนะคะมีภาพละ80 บาทเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาให้ดูว่ามีกี่แอค อันนี้เป็นนั่งกระดานนะคะนั่งกระดาน แล้วก็อันนี้เสกแหวน เสกแหวน แล้วก็อันนี้ครึ่งองค์นะคะ ครึ่งองค์ภาพสุดท้ายเป็นฉากตะวันนะคะ นี่เลยฉากตะวัน ภาพละ80 บาทเท่านั้นนะคะ ยังไม่มีกรอบ ถ้าเป็นกรอบที่ออกจากวัดเลยเนี่ยเขาจะมี กรอบที่ออกจากวัดเลยเนี่ยขอบจะเป็นลาย ยันประจำตัวของหลวงพ่อรอบเลยนะคะสำหรับปีนี้ที่ทำออกมานะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นกรอบออกจากวัดนะคะ อันนี้ออกจากวัดเลย ถ้าบูชาแบบนี้ก็เห็นไหมคะลายเป็นยันรอบเลยนะคะ ยันจะรอบเลยนะคะรอบเลย อันนี้แบ่งบูชา350บาทนะคะ350บาท มี4แอคมี4แอคอันนี้เป็นทำน้ำมนต์นะคะทำน้ำมนต์แล้วก็ ฉากตะวัน ฉากตะวัน เอมีภาพขนาดบูชาขนาดใหญ่ด้วยนะคะแต่เอเอาภาพเปลือยมานะคะ ภาพเปลือย15 คูณ 21นะคะ อันนี้เป็นนั่งกระดานนะคะนั่งกระดาน350 บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งต่อครั้งนะคะบูชากี่องค์ก็ค่าจัดส่ง50 บาทนะคะ ในแบบโอนนะคะปลายทางค่าจัดส่ง70 บาทนะคะต่อครั้งนะคะไม่ใช่ต่อภาพเนาะ ก็มีประมาณนี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะคะแอดไลน์เข้ามาได้ บารมีปี60นะคะบารมีปี60มีเข้ามาองค์เดียวได้มาองค์เดียวนะคะเลี่ยมพร้อมขึ้นคอเลยเลี่ยมโบราณนะคะ เป็นรุ่นบารมีปี60ออกวัดโคสิตารามนะคะ มีเลขด้วย7037นะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา450 บาทนะคะ450 บาท ต่อไปเป็น สุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายแล้วปี63นะคะเหรียญอันปาก้าปี63นะคะ ปี63อันนี้แบ่งบูชาในราคา750 บาทนะคะ750 บาท ช่องนี้ส่งจริงนะคะส่งจริง มีหลายท่านเข้ามาว่ากลัวจะส่งไม่จริงนะคะกลัวจะไม่เอาองค์ที่โชว์ในไลฟ์ส่งให้นะคะเป็นองค์ที่โชว์ในไลฟ์ส่งให้แน่นอนนะคะประกันให้นะคะ เป็นองค์ในไลฟ์ชัวร์ๆนะคะ ยังมีแหวนนะคะแหวนแบ่งบูชาในราคา550 บาทนะคะ550 บาทเท่านั้น แล้วก็มีเหรียญหลวงปู่สุขมาแบ่งปันกันนะคะเหรียญหลวงปู่สุขเป็นบล็อกธรรมดานะคะไม่ใช่บล็อกทองนะคะ ถ้าเป็นบล็อกทองคำตรงนี้จะชัดนะคะ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะคะบล็อกธรรมดา แต่ห่วงเชื่อมตรงนี้เป็นเงินนะคะ อันนี้สะเก็ดเชื่อมจะเป็นธรรมชาติเลยนะคะ เห็นไหมคะ สะเก็ดเชื่อมจะเป็นธรรมชาติ เหรียญนี้พิเศษหน่อยนะคะ บัวอยู่ตรงนี้นะคะ ปกติ บัวจะอยู่ตรงระหว่างนี้นะคะ เลข 4130 41703 นะคะ 03 หรือ 01 เนี่ย สะท้อนพอดีเลย 01 นะคะ 01 41701 นะคะ นี่เลยประกันแท้ให้นะคะ องค์นี้แบ่งบูชาในราคา 650 บาทนะคะ 650 บาท อันนี้เป็นเหรียญ100 ปีนะคะ100 ปี แล้วก็มีอีกหนึ่งเหรียญราคาเบาหวิวอันนี้นะคะ เป็นปี 65 นะคะ เป็นงานแจกกฐิน ราคาก็จะเบานิดนึงนะคะ เป็นงานแจกกฐิน อันนี้ก็เป็นเหรียญของหลวงปู่สุขเหมือนกันนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่นะคะ อันนี้เป็นเหรียญกฐินปี 65 นะคะ กฐินปี 65 มีเลข 55851 นะคะ 51 หรือ 50 เนี่ย 50 55850 นะคะ องค์นี้แบ่งบูชาในราคา 155 บาทเท่านั้นนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ ออกวัดปากคลองมะขามเฒ่างานกฐินนะคะกฐินสามัคคี วันนี้เอกก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันกันแค่นี้นะคะ ขอบารมีของหลวงพ่อนะคะ ให้สิทธิ์ของหลวงพ่อทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขานะคะ เอ๋เรือนทอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ